สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ แซ่บ Today นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
เอาละฮะ เที่ยวสงกรานต์ไปที่ไหนกันมาบ้างนะตามเรามาฮะวันนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะมาขยี้เขย่าเกาทุกที่ทันทุกกระแสแชร์ได้ทุกข่าวไม่มีมั่วกับ ZAAB TODAY นะครับ
ค่ะ สงกรานต์พี่ก๊อฟไปไหนมาคะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเหมือนกันเลยค่ะ
เป็นคนไม่ค่อยกล้าสู้มวลชน
เพราะว่าคนเยอะเนาะ
จริงก็ให้คนที่เขาแบบมีโอกาสเอ่อได้หยุดยาวๆแบบน้อยอ่ะให้เขาเที่ยวดีกว่าเนาะ
อืม ใช่
ส่วนของเราก็เดี๋ยวหาจังหวะวันว่างเอา
ที่ไม่ใช่เทศกาล
ใช่ แต่เอาจริงๆเออวันวันนี้ถนนก็ยังค่อนข้างโล่งอยู่ประมาณนึงนะ
ค่อยไปเที่ยว เพราะว่ายังมีวันไหลกันต่อเนื่องหลายจังหวัดเขาก็นู่นเล่นกันจนถึงสิ้นเดือนพี่ก๊อฟ
ใช่ไหม ก็เข้าใจได้ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมีโอกาสกลับบ้านเนี่ยหนึ่งปีอ่ะจะได้ไปหยุดยาวๆก็ครั้งนี้ที่แหละเขาก็จะลางานช่วงเนี้ยวันพฤหัสศุกร์ต่อเพราะมันจะต่อเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ก็ได้หยุดยาวแบบโหต่อเนื่องเลยนะ
ใช่
คุณผู้ชมไปเที่ยวไหนกันมาในช่วงสงกรานต์คะ ลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยผ่านเพจ Facebook เก้า เอ็ม คอท ค่ะเราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันสักหน่อยว่าช่วงสงกรานต์ในแต่ละพื้นที่คึกคักกันขนาดไหนนะคะ
ครับ อืม
ต้องบอกเลยว่าปีนี้คึกคักจริงๆ สามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
ไปดูบรรยากาศกันเลยสนามหลวงค่ะ ทางททท.ได้จัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า ห้าวันเต็มๆนี่
อืมใหญ่โตนะ
ใหญ่โตมาก
โอ้โหอยากเห็นสักครั้งเหมือนกันอ่ะ
คึกคักจริงๆค่ะ
ครับ
มีกิจกรรมย้อนยุค มีดนตรีสด มีการแสดงแสงสีเสียงจัดเต็มนะคะ นี่ ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ของกินอร่อยๆเยอะมากเลย
เนาะที่เราคุยกันนะเนาะ
<laughs> ใช่
อยากอยากไปเพราะประเด็นนี้เลยนะ
อย่าไปเดินกินนะ
เพราะว่าคัดมาแล้วไง
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเล่นน้ำมันเหนื่อยมันหิวไง
ใช่ใช่
ก็ต้องกินไงพี่ก๊อฟ
ใช่โหดูน่าสนุกอ่ะปีหน้าไหมมิ้ว
ปีหน้าเหรอ
ไปพร้อมกันอ่ะ
ถ้าเรายังข้อเข่าดีอยู่นะ
เราจับมือกันไปมันต้องมีพวกไป
ถ้าเรายังเดินไหว อ่ะได้
เออ
ปีหน้า
ครับ
เดี๋ยวเตรียมร่างกายให้พร้อม
นะนะ เออ
สยามสแควร์ค่ะอ่ะ
ครับ
ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติชาวจีนมากันเยอะมากนะคะ
มิวมิวเห็นภาพเมื่อกี้ไหม
ค่ะ
โหมันเห็นแล้วมันแบบภาคภูมิใจนะ
เนาะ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 
เวลาชาวโลกเขาเห็นน่ะ มีการจัดงานที่สนามหลวงอ่ะ
ค่ะภาพสวย
แล้วมี มีภาพวัดพระแก้วอยู่โอ้โหเมื่อกี้สวยๆอ่ะ
ใช่ แล้วนี่สยามคนเยอะเนาะ
โอ้แน่นๆมาก
แน่นจริงๆ
โอ้ยเดินกันยังไงอันเนี้ย
ปืนฉีดน้ำแน่นๆ บางคนก็ไปซื้อในในที่จัดงานอะแล้วปืนฉีดน้ำจะขายดี เพราะซื้อทุกปีเลย <laughs> ไม่สามารถเก็บข้ามปีได้
ทำไมไม่เก็บอ่ะ
เล่นปีนี้ให้มันพังไปเลย มันเล่นหลายวันพี่ก๊อฟ
<laughs> มันฉีดบ่อยนะ
ใช่
เออไอตัวก้านยิงมันก็พังหมดนะ
ใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมซื้อทุกปี
ใช่ใช่ใช่จริงๆเห็นด้วยเห็นด้วย
แต่มีบริการให้เติมน้ำนะคะแล้วก็ไม่เล่นแป้ง
ครับ
ไม่แต่งตัวโป๊ คือน่ารักมากๆ นักท่องเที่ยวปีนี้
ฮะ
สีลมก็คือคักค่ะ เป็นจุดเช็คอินของชาว แอล บี จี ที คิว พลัส นะคะแอล
ครับ
จี บี ที คิว พลัส
โอ้ย
คือตรงเนี้ยมิวเห็นข่าวแล้วแหละเขาจะมีการเต้น
ฮะ
cover กันเป็นจุดๆใช่
เหรอ
จุดไหนที่เขาเต้นกันเป็นทีมอ่ะ คนก็จะเว้นพื้นที่ให้เลยนะคะ
โอ้สุดยอดมาก
ตั้งใจให้เขาได้โชว์กัน
ดีเยี่ยมอย่างนี้ดี
แล้วก็อ่ะโชว์กันไป แล้วเขาก็เล่นกันอย่างแบบ มีมารยาทใช้คำนี้ดีกว่า
ดีจังเลยดีจังเลย
เล่นกันแบบมีมารยาทจริงๆ
ครับ
น่ารักมากๆเลยอุ้ย
โอ้โหดูสิ ดูมวลชนสิโอ้โหน่าสนุกเนาะ
ค่ะ สมัยสาวๆหลายปีก่อนมิวก็ไปแถวเนี้ย
สองสามปีที่แล้วนะคุณใช้คำนี้นะมิ้ว
มิวก็ไปแถวนี้
เออเอาเหรอ
มันสนุกจริงพี่ก๊อฟ
เหรอ
มันจะไม่ได้มีเล่นแป้งเล่นอะไรที่มันแบบ ถึงเนื้อถึงตัว
ฮะ
ก็จะเล่นน้ำกันแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆ แอล จี บี ที คิวพลัส
อันนี้เว้นเว้นที่ให้ใช่ไหม
อ่ะ ใช่เว้นที่ให้แล้วเขาจะแต่งตัวกันจัดเต็มแต่งตัวสวย แล้วก็เตรียมการเต้นมาโชว์กันแบบน่ารัก
โอ้อยากไปจังเลยอ่ะอยากไปมากเลย
เนี่ย อ่ะปีหน้า
อืม ปีหน้านะปีหน้ายังงดเล่นแป้งอยู่ปะล่ะ
ปีหน้าค่ะ
ถ้างดเล่นแป้งโอเคน่าสนใจ
มิวเห็นว่าหลาย ๆ พื้นที่อ่ะเล่นน้ำกันอย่างน่ารักมีมารยาทจริง
ใช่
ๆ นะ เล่นน้ำกันดีอะค่ะ
ดีกว่า
แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขาชื่นชม สงกรานต์ของบ้านเรา ต่อให้ประเทศอื่น ๆ เขาก็มีกันบ้าง
อ่าอ่า
เขาก็มีการจัดงานสงกรานต์ในประเทศอื่น ๆ เขามี
ใช่ไหม
ใช่ แต่ของเราอะมันคือไฮไลท์ระดับโลกไง
สนุกที่สุด
ถูกต้อง
original
ถูกต้อง
เนาะแต่ว่า
เอ๊ะเรามีภาพข้าวสารด้วยใช่ไหมลูก
มีป่ะมีป่ะ ข้าวสารนั่นแหละที่เขาเป็นจุดเริ่มต้นเลยมาว่าห้ามเล่นแป้งใช่ไหม
ใช่ คึกคักยาวนานแบบโอ้โห
คือผมอะครั้งสุดท้ายที่เล่นเนี่ยนะผมไปข้าวสารนี่แหละ
ค่ะ
แล้วผมโดนแป้งเยอะมากจนผมไปไม่ไหวอีกเลย
กี่ <laughs> กี่ปีแล้วคะ
นานมากแล้วเป็นสิบปีแล้วฮะแยงตรงไหนได้เขาแยงหมดนะครับ เนี่ยสุดท้ายยอมแพ้ก็เลยเลิกเล่นไปเลย
เดี๋ยวนี้มิวว่าในสถานที่ที่เขาจัดงานที่เป็นกิจจลักษณะอะค่ะ
ครับ
จะไม่ค่อยเล่นแป้งแบบรุนแรง เขาจะเล่นแต่น้ำมีปืนฉีดน้ำมีจุดให้บริการเติมน้ำอะไรแบบเนี้ย
ดีกว่า ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าแป้งเนี่ยเอาไว้แบบไปไปประพรมผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
เนาะ
แต่ก็แหมตามแบบตอกซอกซอยที่ไม่ใช่พื้นที่จัดงานแบบเนี้ย
ครับ อืม
มันก็จะมีเล่นแป้งกันบ้างๆไง แต่ก็พอสนุกสนุกน่ารักน่าเอ็นดู
ก็เอาแค่เบาๆได้ไหมล่ะไม่ใช่ว่าโอ้โห
คือมิวเห็นแชร์กันในโลกออนไลน์อ่ะ
อืม
บางคนคือขาวทั้งตัวแบบ
นี่เราก็เห็นมีมีเขาแชร์กันเป็นนักท่องเที่ยวจีนป่ะ
ค่ะ
ที่เหมือนเขาไปไปเหมารถ
อ๋อใช่ แล้วที่เป็นขาวกันหมดเลยอ่ะ
เอออะไรอ่ะเออก็น่ารักดี
เป็นอะไรแล้วก็ทำผมเป็นหนามๆขาวๆใช่ปะคะ
น่ารักดีน่ารักดี
บางคนก็มีน้องหมาน้องแมว นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปเล่นกันก็ขาวกันทั้งตัวเหมือนกัน
อืม เนี่ยประเพณีวัฒนธรรมดีๆแบบเนี้ยเราต้องรักษาเอาไว้รู้ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าให้มันอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ
คือเอาจริงนักท่องเที่ยวชื่นชมนะคะ
นี่ภาพเนี้ยชอบ
การจัดงานสงกรานต์ในบ้านเราอะค่ะอันดับแรกเลยคือเราเล่นน้ำกันแบบมีมารยาท
ครับ อืม
สองคือเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัย
ครับ
อย่างพื้นที่ที่คนเยอะๆอะค่ะ อย่างสีลมข้าวสารหรืออะไรแบบนี้เขาก็จะแบ่งเลนฝั่งซ้ายสุดเอาไว้
โอ้
เผื่อสำหรับมีเหตุฉุกเฉิน
โอ้
รถฉุกเฉินจะได้เข้าไปได้ คนจะได้ไม่เบียดจนเกินไป เรากลัวว่าเบียดเสียดเหยียบกันหรืออะไรแบบนี้เขาจะแบ่งพื้นที่ว่างเอาไว้
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะมีการใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮะ
ตรวจสอบสแกนใบหน้าเลยหากมีใครมีประวัติโจรผู้ร้ายแบบคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาสแกนเลยนะคะเดี๋ยวนี้เทคโน้โลยีมาช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ
โอ ครับ เยี่ยมเยี่ยมอ่า
เนี่ย
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
ค่ะส่วนใครยังไม่หนำใจค่ะไปเล่นกันต่อได้อีกหลายพื้นที่นะคะมีที่ไหนกันบ้างมาดูเลยวันไหลบางแสนชลบุรี
ฮะ
สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สิบเจ็ด ก็วันนี้เนาะ
ครับ
วันไหลศรีราชาวันนี้ค่ะที่สัตหีบนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้วันไหลบางพระเกาะสีชังนาเกลือเกาะล้านค่ะ สิบเก้า เมษายนวันไหลพัทยาค่ะ ยี่สิบ เมษายนวันไหลบางเสร่ก็คือบ้านบึงชลบุรีก็คือแถบภาคตะวันออก
อา
ก็ไหลกันไปเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อวานจนถึงยี่สิบอะค่ะ
ครับ ก็เป็นปกติของเขาทุกปีอะอืม
ถูกต้อง หรือจะไปต่อเกาะช้างก็ได้นะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนวันไหลเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะยังไม่หมดค่ะปิดท้ายกันที่วันไหลพระประแดงสมุทรปราการ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน
ครับ
ก็จนถึงเกือบๆสิ้นเดือนเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนนะคะเกี่ยวกับเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองฝนจะตกหนักในบางพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
อืม อา ใช่ๆ เออ
อืม
พระประแดงไหมมิ้ว
อยากประกวดนะคะทันไหม <laughs> เวทีนี้ดังมากนางสงกรานต์พระประแดง
คุณ คุณ คุณข้ามไปเลยเหรอ แค่ชวนไปเล่นน้ำ มิ้วจะไปประกวด
อยากใส่ชุดไทยสวยๆ
เป็นคนส่งประกวด
อ๋อมันถึงวัยที่ต้องส่งคนอื่นประกวดแล้วใช่ไหมคะพี่ก๊อฟจะบอกแบบนั้นใช่ไหมคะ
เราต้องให้โอกาสเด็กๆ
โอเค
ทีมงานเราอะสาวๆเต็มไปหมดเลย
โอเค
เออนะ บางคนได้ธิดาเงาะมาด้วยนะ
ได้ค่ะ
ทีมงานเรา
จริงเหรอ
เอามา ไปดูควันหลงต่อจากเทศกาลสงกรานต์นี่แหละนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า เมษายน ที่จังหวัดพิษณุโลก
อืม
หนุ่มคนหนึ่งนะครับ เขาก็ไปกับครอบครัวของเขา เขาจะไปเที่ยวเนาะเที่ยวสงกรานต์
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาไปบริเวณหอนาฬิกาฮะ แล้วก็อีท่าไหนไม่รู้ชมครับ ปรากฏว่าหล่นลงไป
อืม
แล้วน็อกเลย
อืม
ลองชมภาพฮะแวบแบบเนี้ยเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนหล่นลงไปแล้วน็อกแป๊บเดียวแล้วคนก็ช่วยใช่ไหมตามภาพนี้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าที่มันน่ากลัวคือหนุ่มคนนี้ผู้ชมฮะเขาน็อกอยู่ตรงนั้นสิบนาที
อุ้ยไม่มีใครเห็นตอนแรกอะเพราะทุกคนกำลังเล่นน้ำอยู่อะพี่ก๊อฟ
น่ากลัวจริงมิวเหตุการณ์นี้น่ากลัวจริงๆเหตุการณ์
แอบภาพนี้จะเห็นจังหวะก่อนเกิดเหตุ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเดินเดินแล้วยังเหมือนสนุกเหมือนเต้นเต้นอยู่เลยพี่ก๊อฟ
อ่าอ่าอ่านี่ไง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 
อ่านี่เห็นไหม นี่
ภาพไม่ค่อยชัดนะแต่มันเห็นนะ
สักพักตึ้ง
หล่นลงไปเลยฮะคนก็สนุกกันอ่ะ ก็ไม่ทันมองอ่ะ บางคนก็บอกเหมือนเขาเดินขึ้นไปแล้วเหมือนตั้งใจกระโดดไหม
บางคนบอกว่าไฟดูดไฟช็อตหรือเปล่า
วิเคราะห์กันไปแบบนั้น
ค่ะ
สุดท้ายนะเหตุการณ์นี้เกิดวันที่ สิบห้า เมษายนเวลาประมาณ ห้าทุ่มครึ่งฮะก็มีการตามฮะเจ้าหน้าที่มาตรวจดูเพราะคนเขากลัวกันว่ามันจะมีไฟรั่วตรงนั้นไหมหนุ่มคนนั้นน่ะเดินขึ้นไปเสร็จแล้วโดนไฟดูดเลยหล่นลงไปหรือเปล่าเจ้าหน้าที่มาตรวจนะฮะบอกว่าตรวจอย่างละเอียดแล้วเนี่ยฮะภาพตอนตรวจมันไม่มีไฟรั่วครับ
อืม
นะฮะมีความเป็นไปได้แบบนี้เขาบอกว่าหนุ่มคนนั้นพอเดินขึ้นไปถึงขอบบ่อ น่าจะลื่น แล้วจังหวะหล่นลงไปเนี่ยฮะคางไปกระแทกเห็นไหมตรงขอบเนี่ยฮะ
อ๋อ
ก็เลยสลบ
น็อกไปเลย
น็อกไปเลย เคราะห์ดีนะว่าหน้า หน้าไม่ได้จมลงไปใต้น้ำถูกไหมไม่งั้นสิบนาทีเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยโอ้โหหวาดเสียวจริงๆต้องใช้คำนี้นะฮะเนี่ยฮะสุดท้ายนะครับก็มีพลเมืองดีมาเจอ
โอ้ ใช่ๆ อืม
แล้วก็ช่วยขึ้นมาก็ ซี พี อาร์ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บฮะชื่อว่านายอนุสรณ์อายุ ยี่สิบห้า ปีอยู่ตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้อาการยังวิกฤตอยู่นะฮะก็ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ครอบครัวก็เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดแต่ว่าแพทย์นะฮะเขายังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม
อืม
อือหือน่าน่าจะแรงอะตอนหล่นลงไปอะเพราะว่าเอาจริงตอนที่เราเห็นภาพกว้างถ้าเกิดทีมงานพอจะเพลย์ไปได้อีกรอบนะฮะที่มันเบลอๆเนี่ยน้ำกระจายเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเออเนี่ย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 เดี๋ยวดูตอนตอนหล่นอะน้ำกระจายเลยฮะ
น่าจะกระแทกแรง และด้วยความที่ว่ากว่าคนจะมาเห็นใช้เวลานาน
สิบนาทีอะ
ค่ะ
นาทีเป็นนาทีตายอะครับ เนี่ยต้องขอบคุณพลเมืองดีที่ไปเห็นด้วยนะช่างสังเกตนะ
อืม
โอ้โหระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเทศกาลน่ะเวลาเราไปเดินไปเหินอะไรที่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีโอกาสลื่นสูง
ค่ะใช่
ไอ้พวกบ่อน้ำคนชอบขึ้นไปยืน
ใช่
ถ่ายรูป
ค่ะ
อืม
อืม บางทีเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะ
ใช่
ทุกวินาทีเราก็ต้องระมัดระวังกัน
ครับ
อืม
น่ากลัวน่ากลัว
อะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่ระยองค่ะ มีชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเป็นหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็มีบ้านชาวบ้านอยู่นะคะ
ครับ
เขาก็สงสัย เอ๊ะ วันดีคืนดีที่ข้างๆ เหมือนกับมีนายทุนมากว้านซื้อ
อ่าฮะ
ตอนแรกเขาก็ เอ๊ะ เขาจะมาทำอะไร พื้นที่ระยองส่วนใหญ่จะเป็นนายทุนจีนมาทำโรงงานมาทำอะไรหรือเปล่า
พัฒนาชุมชนอ่ะ
หรือเปล่า
มองมุมนี้
เขาก็เริ่มเห็นว่ามีคนมาถมที่
ครับ
ตอนแรกก็ไปถามนะ ชาวบ้านไปถามว่าถมที่ทำอะไร เขาก็บอกอ่ะถมนิดหน่อย
ฮะ
ถมที่ไม่รู้นายทุนก็จะทำอะไร
อ่า
ถม ถม ถมไปเรื่อยๆ ถมสูงกว่าหลังคาบ้าน
ฮะ ไหนบอกนิดหน่อยไง
เขาก็งงว่ามันไม่มีใครเขาถมที่สูงขนาดนี้นะ เนี่ยพี่ก๊อฟ
อุ้ย มิวจริงเหรอ
หลังคาชั้นสองอย่างเงี้ย
อุ้ย ถามจริงนะ แล้วทำไมมันมันโอ้โหถมมาติดหมู่บ้านได้ขนาดนั้นน่ะ
เอาภาพมุมสูง ภาพมุมสูงน่ากลัว
เนี่ยดูสิเขาจะสร้างพีระมิดเหรอ ฮะมิวเขาจะสร้างพีระมิดใช่ไหม
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วการจะถมที่หรือการจะขุดดินเพื่อไปถมที่
ครับ อืม
มันมีกฎหมายอยู่ว่าต้องมีการขออนุญาต
อ่าใช่ใช่
คำถามคือคุณขออนุญาตหรือเปล่า
ครับ
แล้วที่ดินกว้างใหญ่ขนาดนี้ระหว่างการถมจนมันสูงขนาดนี้
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่คุณไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรเลยเหรอว่ามันมันถมไม่ได้อะพูดกันตรงๆว่ามันถมสูงขนาดนี้ไม่ได้
ใช่ถูกต้อง
เพราะหมู่บ้านตรงนี้เขาบอกเดือดร้อนมากนะคะ วันดีคืนดีฝนตก ไหลลงมาหมดเลยพี่ก๊อฟ
อันนี้ไงนี่เห็นเห็นเป็นร่องๆอยู่อะนะเออ
เนี่ย ไหลลงมาหมดเลยแล้วมันจะมีอีกมุมนึงอะค่ะเป็นมุมที่เขาขุดดินอะมันเป็นเหวลงไปเลย
เฮ้ยมิวจริงเหรอ
บอกพี่
อันอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
<laughs> บอกพิกัดก่อนจะได้ confirm ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ชุมชนมะขามคู่ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ ถมสูงไปสิบเมตรกว่า
เนี่ยเป็น slope แบบนี้ด้วยเหรอ
นั่นเนี่ยพอพอดินมันไหลยังไงพี่ก๊อฟพอฝนตก
คือเหมือน อุ้ย
ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
ครับ
แล้วมันถมโดยที่ไม่ได้มีกำแพงกั้นไม่ได้มีอะไรระบายน้ำไม่ได้มาบอกมาแจ้งอะไรชาวบ้านไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดู
ครับ เออ
ชาวบ้านงง
ฮะ
ว่าแล้วฉันต้องอยู่กันแบบนี้เหรอ มันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านไปร้องเรียนที่เทศบาลเมืองมะขามคู่เมื่อสิบสองเมษายนค่ะ
ครับ
แต่ปัญหาคือ มันวันหยุดสงกรานต์พี่ก๊อฟ
อ้าว
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาจะมาทำกำแพงดินกั้นให้นะ เดี๋ยวเจ้าของที่เขาจะมาทำให้ บอกแค่นี้แต่ไม่บอกว่าจะมาทำให้เมื่อไหร่
เดี๋ยวนะจะทำกำแพงมากั้นให้แต่เมื่อกี้บอกถมขึ้นมากี่เมตรนะ
อืม สิบเมตรกว่า
กำแพง โดยธรรมชาติมันต้องสูงกว่าไหม
แล้วการที่คุณถมแบบสิบเมตรกว่าแบบนี้ มันได้รับอนุญาตได้ยังไง และที่ดินที่ถมมันใกล้กับหมู่บ้านของประชาชนใกล้แบบใกล้มากๆอะค่ะ
ใช่
ใกล้จนอันตรายอะค่ะมันทำได้ยังไง
ครับ เออ
แล้วก็ตอนถมตอนขุดดินอะฝุ่นของดินนะคะ มันฟุ้งกระจายชาวบ้านเดือดร้อนระหว่างถมก่อนที่มันจะสูงขนาดเนี้ยชาวบ้านก็เดือดร้อนแล้วนะคะ
เออ ออกมานอกบ้านไม่ได้ดิ
ใช่ค่ะมันเดือดร้อนหลายอย่างมากระหว่างถมอะปัญหาเรื่องฝุ่น
เออ ครับ เออ
ฝนตกอะปัญหาดิน
ฮะ
ไหลดินสไลด์ลงมาความคืบหน้าล่าสุดก็คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า เริ่มกลัวละ เพราะเจ้าของที่ดินเหมือนเริ่มมาข่มขู่ชาวบ้านแล้ว
อ้าวยังไงอะ
มีคนให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะในเป้านะคะเป็นนามสมมุติเขาบอกเป็นนามสมมุตินะคะเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนเขาบอกว่าอันดับแรกนะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาตลอดเลยว่าผู้ใหญ่
ครับ ครับ อืม ครับ
เขามาถมดินแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะผู้ใหญ่มาดูหน่อย ผู้ใหญ่บอกว่า ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
แต่เอาจะร้อยมันเกิดปัญหาทำไมล่ะ
ช่วงแรกๆผู้ใหญ่บอกว่าไม่มีอะไร เรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ้ามีปัญหาจริงๆอ่ะมาบอกผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการให้
นี่ดูเทียบภาพนี้สิ น่ากลัวจังเลยอ่ะ
มีคนแซวว่ายังกับกำแพงเมืองจีน
นั่นนะสิ
ผู้ใหญ่บอกถ้าปัญหามันหนักมันเดือดร้อนมาบอกผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการให้
เออ ฮะ
พอมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นติดต่อผู้ใหญ่บ้านไม่ได้แล้ว
อ้าวไปไหนฮะ ไปไหนอะ
อุ้ยภาพมุมเนี้ยพี่ก๊อฟดูสิ
ดูดิ น่ากลัวไหมล่ะเนี่ยถ้าเกิดดูมุมเนี้ยเหมือนเขาสร้างกำแพงขึ้นมาแต่พอเห็นภาพกว้างปุ๊บโอ้โห
และชาวบ้านบอกแบบนี้ไอ้เรื่องข่มขู่อะค่ะ คือเจ้าของธุรกิจถมดิน มาขู่ชาวบ้าน เล่นแรงเกินไปหรือเปล่า มาให้ข่าวแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวคนจีนเขาไม่เอาไว้นะอ้าว
เอานี่ประเทศไทยไม่ใช่เหรอฮะ
คนจีนคืออะไรคะ
เออ
หรือว่าในทุนจีนมาทำคะหรือยังไงคะ
ยังไงครับ
อันนี้คือเจ้าของธุรกิจถมที่มาขู่ชาวบ้านนะอันนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะถ้าหากว่าไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เจ้าของธุรกิจถมดินก็อาจจะมาแจ้งได้นะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเปล่าเลยไม่ได้ไปขู่หรืออะไรแบบนี้เรารอฟังข้อมูลอยู่นะคะ
เออมาชี้แจงมาชี้แจง
นะคะทีเนี้ยค่ะแจ้งปัญหากันตลอดแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิกเฉยมาตลอด
อืม
จนเขาถมได้สูงขนาดนี้คุณผู้ชมคิดดูว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน
เขาถมวันเดียวมั้งก็เลยรู้ไม่ทันน่ะว่าเออจะถมขนาดนี้
แจ้งตลอด แจ้งตลอดแจ้งต่อเนื่องอาเทศบาลเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยคือเขาเพิกเฉยกันสุดท้ายก็ต้องพึ่งสื่อ
เออ ปล่อยมาขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องมาให้ข้อมูลกับสื่อเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจริงๆเพราะชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆล่าสุดนะคะสสในพื้นที่ลงพื้นที่ไปค่ะแล้วก็บอกว่าความเสียหายมันเยอะมาก
ครับ โอ้
ได้โทรไปสอบถามนายอำเภอนายอำเภอบอกว่าการถมดินการขุดดินตรงนี้ ไม่ได้ขออนุญาตค่ะ
อ้าว ไปกันใหญ่แล้วแล้วปล่อยมาขนาดนี้ได้ไงนี่มันผ่านไปกี่วันกี่เดือน
ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้แจ้งให้กับหน่วยงานในพื้นที่ได้รับทราบซึ่งมันผิดพรบขุดดินถมดินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความสูงของการถม
ครับ
เรื่องของระยะห่างของการถมอันนี้มันผิดกฎหมายหมดเลย
อืม
กำลังไปตรวจสอบค่ะว่าใครเป็นเจ้าของเอ้ายังไม่รู้เหรอคะว่าใครเป็นเจ้าของ
สงสัยตั้งแต่บอกว่ายังไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ในเมื่อชาวบ้านเคยไปร้องเรียนไม่ใช่เหรอ
อืม ค่ะ
ไปร้องเรียนใครไว้อะ
ร้องเรียนทางเทศบาลแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เอาแล้วเรื่องไม่ถึงเหรอฮะถึงไม่รู้
นั่นน่ะสิคะเรื่องมันไปจบแค่ตรงไหนอะคะทำไมมันไม่ไปต่อ
ยังไงอะ
สุดท้ายก็คือ อ่ะหยุดไว้ก่อน ไอ้ที่ถมถมไปอะหยุดไว้ก่อนให้ไปทำเรื่องขออนุญาตให้ถูกต้อง
ขออนุญาต แหมด้วยความเคารพนะผมถามจริงสมมุติเดี๋ยวขออนุญาตเสร็จแล้ว แบบนี้สร้างได้เหรอฮะ
เอาแบบคนไม่รู้กฎหมายนะเอาหลักธรรมชาติเลยนะมิ้วมองว่าไม่ได้
นั่นน่ะสิด้วยความเคารพจริงๆมันสงสัย
เพราะเพราะมันเดือดร้อนคนอื่นอันนี้หลักธรรมชาตินะ
ใช่ไหม
ไหนจะระยะห่างไหนจะความสูงของที่ดินที่ถมเบื้องต้นก็เลยสั่งให้หยุดเอาไว้ก่อน
ครับ
และไปทำเรื่องขออนุญาตให้ถูกต้องและให้ชาวบ้านไปร้องทุกข์ที่ศาลปกครอง แต่อันเนี้ยมิวก็สงสัย มันเป็นภาระของชาวบ้านเหรอที่ต้องไปร้องทุกข์ที่ศาลปกครองแล้วกว่าเรื่องมันจะจบกระบวนการศาลนะคะ
น่า นั่นน่ะสิ มันจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วฮะแล้วก็จะต้องอยู่กับความระแวงแบบนี้เหรอ
แต่ตอนนี้ทางปลัดอำเภอนิคมพัฒนาเขาบอกว่าลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
ฮะ
ก็หยุดเอาไว้ก่อนป้องกันความเสียหายนะคะแล้วก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันนะคะตอนนี้ติดประกาศอะไรเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีการรายงานความคืบหน้าให้ทราบว่าตกลงแล้วมันจะต้องทำยังไงกันต่อ
อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใช่ไหมมิวข่าวนี้หรืออะไร งงงงจริงๆ
คือคืองงมากค่ะคือเป็นข่าวมาวันสองวันแล้วแหละคือก็พยายามจะหาข้อมูลว่าตกลงแล้วตรงเนี้ย ใครเป็นคนมาซื้อที่เจ้าของที่คือใครเหมือนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าน่าจะเป็นคนไทยแต่ไม่รู้คนไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีนายทุนมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่ามีการถูกข่มขู่ว่าเดี๋ยวนายทุนจีนเขาไม่เอาไว้นะอะไรแบบนี้ไงสุดท้ายตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นที่ดินใครยังไม่รู้ว่าถมไปเพื่อทำอะไร
ด้วยความเคารพนะคือผม คือดูดูทรงบ้านอ่ะมันเหมือนหมู่บ้านจัดสรรไหมมิว
เป็นหมู่บ้านจัดสรรค่ะข้างๆเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนที่ไม่ได้เป็นหมู่บ้านด้วยอะค่ะ
แล้วทำไมหมู่บ้านเขาไม่ action อะไรเลยเหรอ โอ้
แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านจัดสรรเป็นลักษณะที่เป็นหมู่บ้านเปิดไม่มีนิติบุคคลอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่มีแบบนิติของหมู่บ้านอย่างเงี้ยมันจะมีหมู่บ้านหลายแบบเนาะเป็นหมู่บ้านเปิดหรือหมู่บ้านปิดถ้าหมู่บ้านเปิดก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ต้องต้องออกมาสู้กันเองหรือเปล่า
อืม โอ้ย
น่าเห็นใจมากๆนะคะ
ครับ
ถ้าเราอยู่หมู่บ้านเนี่ยพี่ก๊อฟ
โอ้โห
ทำไงอะ
ผมกลัวผมย้ายจริงๆนะผมกลัวมันจะถล่มลงมาเพราะมันสูงกว่าหลังคาบ้าน
ใช่ ค่ะ
จริงๆน่ากลัวมากอ่ะ
อ่ะก็ทิ้งเรื่องเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีความคืบหน้าเราจะมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเราต้องตามเดี๋ยวนะข่าวนี้นะสุดท้ายมันยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ภายในเจ็ดวันเนาะเห็นเขาขีดเส้นเอาไว้นะคะ
เออ อ้าวจากข่าวเครียดนะฮะไปข่าวที่เครียดกว่า
โอ้ใช่ใช่
โอ้โหในโลกโซเชียลนี่คือแบบฮอตมากประเด็นนี้กรณีที่รถเก๋งมีราคาคันหนึ่งป้ายแดงนะครับไปปาดหน้ารถกระบะทำให้กระบะเนี่ยต้องไปชนกับแบรีเออร์นะครับคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับนั่งมากับภรรยา ชมภาพนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชมคิดยังไงเชิญครับ
น่ะ มันจะหาเรื่องเขาน่ะเห็นไหม ใช่ป่ะ บีเอ็มเอาเอาเอากับเขาเลยกล้า เอา เอากับเขาเลยเอาเอา เออ บีเอ็มเอ้ยลูกเอ้ย
อ่ะคุณผู้ชมเห็นภาพไหมเห็นไหมฮะเมื่อกี้ เห็นไหมเหมือนเจตนาไม่มิ้วแบบนี้
ก็ตั้งใจแหละ เพราะว่ามันมีคลิปภาพที่เห็นมายาวๆเลย
อ่ะ
ครับโอ
เออ
นี่อ่ะ
้ย
บีเอ็มเอ้ยลูก
เมื่อกี้เราเร่ง speed หรือเปล่า
เลย
อันนี้ขับจริงๆใช่ไหมขอภาพปกติได้ไหมฮะทีมงานรบกวนหน่อย ดูความเร็วเขาหน่อย
น่ะมันจะหาเรื่องเขาน่ะเห็นไหม
ไอ้จังหวะที่เขาชนด้านหน้าเนี่ย
ใช่ป่ะบีเอ็มเอาเอาเอากับเขาเลยจ้า เอา เอากับเขาเลยเอาเอา เออบีเอ็มเอ้ยลูก
เนี่ยคุณผู้ชมความเร็วแบบไม่ธรรมดานะจังหวะที่จะเอาตูดของรถไปกระแทกกับรถกระบะคันนี้เนาะเหมือนเร่งเครื่อง
เลย
ใช่ค่ะ
เพื่อจะไปปาดแล้วก็ชนกระแทก
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณถนนมอเตอร์เวย์ช่วงลำลูกกามุ่งหน้าบางปะอินนะฮะรถเก๋งหรูคันนี้ครับก็ขับมาเนี่ยมีคนบอกว่าเอาจริงแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ย รถคันนี้เหมือนแอบขับแบบหวาดเสียวนิดๆด้วยนะเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานมีมีภาพก็ก็เพลย์ขึ้นมานะฮะเขาบอกรถคันนี้ขับแบบหวาดเสียวพอสมควรก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้นะในภาพอันนี้เนี่ยอันนี้ก่อนเกิดเหตุ
อืม นี่
ดูสิเข้าโค้งเมื่อกี้
ค่ะ
เออขนาดเข้าโค้งนะ
ก็ อืม
นะฮะหลังจากนั้นก็ไปเกิดเหตุตามภาพที่เห็นนะครับรถที่ขับอยู่ด้านหลังตอนเกิดเหตุเนี่ยฮะเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้นะพอเกิดเหตุแล้วเขาก็ลงฮะลงไปช่วยรถกระบะคันนั้นซึ่งกระบะคันนั้นเนี่ยมีคุณลุงคุณป้านั่งมา คุณลุงเป็นคนขับคุณป้าเป็นคนนั่งอยู่นะฮะคุณลุงคนขับครับได้รับบาดเจ็บสาหัส ซี่โครงหักนะครับต้องเข้า ไอ ซี ยู ส่วนคุณป้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพอเกิดเหตุปั๊บคนที่ขับรถเก๋งคันสีขาวเขาก็ลงมานะฮะลงมาดูทราบรายละเอียดมาว่านี่ตามข้อมูลนะคุณผู้ชมนะคนที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ครับ เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสทก็คือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรีนะครับอีซอขยี้ข่าวเขาก็เลยเอาภาพนี้มาลงในโซเชียลมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์สิในวงกว้าง ว่าเอ๊ะ โทษนะคนทั่วไปอ่ะขับปกติแบบเนี้ย มันก็อันตรายแล้วใช่ไหมมิว
อืม
แล้วเนี่ยคนคนนี้ ลงรับสมัครเป็นสทด้วย
ก็คือเป็นผู้แทนประชาชนน่ะ เป็นผู้นำท้องถิ่นในการดูแลประชาชน
ครับ
ก็คือพื้นที่ปทุมธานีเนาะ
น่าจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้ไหม
ควรจะเป็นอย่างนั้น
มันเป็นคำถามในโลกโซเชียลนะฮะก็มีการไปถามครับคุณป้าที่นั่งมากับคุณลุงนี่แหละชื่อว่าคุณป้าสมศรีนะครับคุณป้าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยป้าน่ะโชคดีมาก คาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้เนาะแล้วไอ้ตรงที่นั่งเนี่ยมันมีถุงลมนิรภัย ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บมาก ช่วงที่เกิดเหตุเกิดขึ้นเวลาประมาณสักแปดนาฬิกา ตัวเธอกับสามีเนี่ยขับรถมาจากบ้านลูกสาวที่พัทยากำลังจะกลับไปที่ลำปาง ระหว่างที่ขับกลับเนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นโดยที่คนขับรถ สีขาวคันนี้ ขับมาด้านข้าง แล้วเปิดกระจกชี้หน้าด่าทอ แล้วก็ขับเบี่ยงเนี่ยขับเงี้ยคุณผู้ชมที่เห็นภาพนี้ฮะขับประกบไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะพยายามปาดไปปาดมา ดูทรงแล้วอ่ะเหมือนเป็นคนแบบค่อนข้างดุ แล้วก็คล้ายๆกับว่าเมา เมาอะไรมาบางอย่างไม่รู้ลุงคนขับแกก็ยกมือขอโทษแล้วนะแต่คนขับรถเก๋งคันสีขาวคันนี้ไม่ยอมยังตามประกบไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็มาปาดหน้าจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น นะฮะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยตำรวจคงต้องไปสอบถามคุณลุงอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รักษาตัวอยู่นะฮะ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วมันเกิดเหตุอะไรกันแน่ แล้วก่อนที่จะมีการปาดหน้าในครั้งนี้จนรถกระบะไปชนแบรีเออร์เนี่ย มันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก่อนหรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้ข้อมูลในตอนนี้ผู้ชมในโลกโซเชียล เขาบอกว่า เหมือนมีทางตำรวจแจ้งออกมา ว่ามันมีคลิปก่อนหน้านี้เรายังไม่ยืนยันนะเดี๋ยวรอนะฮะแต่ว่ามันมีข่าวมาในโลกโซเชียลว่าเหมือนว่าลุงอ่ะ ไปขับ เหมือนคล้ายๆจะไปปาดกับรถคันสีขาวนี้ก่อน
ไปเบียดเลนของรถสีขาว
ทำให้เขาโมโหและควบคุมอารมณ์ไม่ได้แต่ ต้องเห็นคลิปก่อนคุณผู้ชมต้องเห็นคลิปก่อนเพราะว่าตอนนี้เสียงแตกเยอะแยะมากมายเลย
อืม แล้วก็คลิปภาพนี้ค่ะ ที่เป็นคลิปภาพจะเห็นคนขับรถ บี เอ็ม สีขาวมายืนเท้าเอวอะตอนหลังเกิดเหตุอะเป็นคลิปภาพจากทางรถตู้สีขาวเอาผาดที่ขับตามรถที่ก่อเหตุนะคะ
ครับ
คือรถตู้เขาบอกว่าขอชี้แจงนิดนึง เพราะว่าในคลิปภาพอะจะเห็นว่ารถตู้เปิดไฟกระพริบ
อืม
แล้วก็ขับตามรถ บี เอ็ม สีขาว ชาวเน็ตอะไปหาว่ามาด้วยกัน
อืม
มาด้วยกันเหรอ
เออ
รถตู้บอกว่าเปล่าเลย ตั้งใจจะถ่ายคลิปเพื่อเป็นหลักฐาน เพราะเห็นเหตุการณ์มาตลอดทาง
เออ
แล้วพอเกิดเรื่องแล้วรถตู้เขาจอด
ครับ
และเขาก็ลงไปช่วยคุณลุงคุณป้ารถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บ
ฮะ
ก็เลยเห็นว่า คนขับ บี เอ็ม ขาวลงมายืนเท้าเอว แล้วต่อว่าลุงป้าว่าขับกระบะไปเบียดเลนเขาก่อน พยายามจะเรียกให้หยุดเพื่อมาคุยกัน ลุงป้าไม่ยอมหยุดก็เลยโมโห แต่ลุงป้าก็คือคุณป้าให้ข้อมูลได้แล้วใช่ไหมคุณป้าบอกว่าใครจะไปกล้าหยุด
แหม่ ใช่
คุณเปิดกระจกด่ามาตลอดทางแบบโวยวายโวยวายมาตลอดทาง
จริง
ลุงป้าบอกฉันก็แก่กันแล้วอะ
ไม่ต้องแก่เป็นเราเราเนี่ยเราก็ไม่กล้าหยุด
ฉันก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่คุณเปิดกระจกด่า คุณมีอาวุธในรถหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คุณเมาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ถ้าเราหยุดรถไปคุยกับคุณ เราจะโดนอะไรหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าหยุด
อืม
นี่
และไอ้ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าพยายามจะเบียดจะพูดคุยเพื่อให้จอดอ่ะสุดท้ายอ่ะไม่ยอมจอดก็เลยต้องทำแบบนั้นน่ะแม่
<laughs>
แม่ แม่
อื
คุณผู้ชมคิดยังไงเม้นเข้ามาหน่อยฮะทางแฟนเพจช่องเก้าของเรา
ม ค่ะ
เหรอมันต้องทำกันขนาดนั้นใช่ไหมเวลาแบบเขาไม่ยอมจอดคุยกับเราเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะ อ่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
อืม แต่ย้ำก่อนนะเราเสนอข่าวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งทัวร์ไปลงข้างใดข้างหนึ่งนะครับรอฟังด้วยรอฟังด้วยอย่าเพิ่งแบบไปลงคันสีขาวจนแบบเต็มคาราเบลเพราะในเมื่อ
อืม
เขามีข้อมูลออกมาว่าเหมือนรถกระบะไปเริ่มก่อนงั้นรอดูหลักฐานฮะเขามีหลักฐานมาให้เราดูไหมล่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะถ้ามี ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าไม่มี
อืม
มันจะฟังไม่ขึ้นแล้วไง
แต่ต่อให้มาเบียดก่อนอะเราต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอพี่กอม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
แยกเป็นเคสแล้วกัน
เนาะเอาจริง
แยกเป็นเคสแล้วกัน
ไม่ให้เราบ่นเยอะแล้วใช่ไหมคะน้องๆบอกว่าพอก่อนแล้ว
มันอันตรายไงมันต้องเตือนไงทีมงานมัน
อันตรายจริงแล้วอันตรายรถคันอื่นด้วยที่เขาอยู่บนท้องถนน
นั่นน่ะสิทำไมบนถนนกลายเป็นแบบนี้กันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเราไปบ่นตอนโฆษณาแล้วกัน <laughs> เราไปบ่น
เออ ได้ได้เอาคุณผู้ชมขอพักบ่นกันสักครู่นะ
บ่นหลังไมค์แล้วกัน
ครับเดี๋ยวกลับมา
<laughs> ช่วงหน้ากลับมาค่ะ